สวัสดีครับ ถ้าเบิ่งฝนตกครับ นี่ฝนตกตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นครับ ไอ้แก้วก็เมื่อคืนกรีดยาง ไปว่าไปแต่6 ทุ่ม กรีดแล้วก็ ประมาณตี 4มั้ง มันก็ ฝนปล่อยๆมาเรื่อยๆล่ะปล่อยๆบ่แห้ง มันมาแห้งตอน6 โมงเช้านี่ล่ะพอดีตาแก้วเห็นฝนปล่อยๆก็เลยหยอดน้ำกรดนะ มันก็แห้งเติบอยู่ล่ะมันปล่อยๆแต่มันก็แห้งอยู่มันก็ไหลตามต้นยางต้นไม้อยู่ ถ้าเป็นตาแก้วใจเย็นกว่านี้มันน้ำยางมัน บ่ทันแล้วอันนี้ หยอดน้ำกรดก็ดี ถ้ามาเบิ่งพี่น้องในบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดฝนตกบ่ 2-3 มื้อที่แล้วก็ฝนตกแห้งอยู่ในบ้านตาแก้ว น้ำในนาว่าสิแห้ง ก็ทำท่าว่าสิแห้ง ฝนตกลงมาแห้งเติบว่าแม่นฝนตกครั้งสุดท้ายมันบ่แม่น น้ำก็เต็มไร่นาเต็มบ่อมเต็มแบ่มล่ะ หม้องใดมันเขินๆก็มีน้ำฝนตกแห้ง ฝนตกนานนะครับมื้อนั้นน่ะ พี่แก้วว่าแม่นฝนสิเซาคักๆว่า งวดสุดท้าย คือโบราณเพิ่นว่าฝนตก ฟ้าฮ้องครั้งสุดท้าย ฟ้าผ่าหัวปลาเข็งเพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่แม่นครับมันยังมีฝนอีกอยู่ เขาตะแก้วก็ออกห่วงแล้วล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยตาแก้วสิพาไปเบิ่งอยู่ บ่แม่นว่าแต่อั่นคุณตานี่ถ่ายแต่รูปหน้าเจ้าของมาให้เบิ่งแท้ป่ายางให้เบิ่งแท้บ่แม่นเด้อพี่น้อง ผมถ่ายไปเพื่อว่าส่งข่าวคราวให้พี่น้องรู้จักว่าบ้านตาแก้วฝนตก ตาแก้วทำมาหากินอิหยังนะตาแก้วก็กรีดยางเนาะเฮ็ดนาเนาะ ให้พี่น้องอันรู้จักว่าตาแก้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผลผลิตเป็นจั่งใดทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งบ้านตาแก้วเป็นจั่งใดนะ พี่น้องก็ส่งข่าวคราวมาแหน่เด้อทั้งบ้านพี่น้องก็ดี พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งอิหยังก็ ที่รู้จักกันเป็นอันนี้กันก็ ส่งข่าวคราวมาให้เบิ่งแหน่เด้อบ้านพี่น้องเป็นจั่งใด ทั้งที่ภาคทั้ง ภาคตะวันตกหมู่นั่นล่ะครับ ตะวันออก ครับ เอฟซีก็หลายอยู่ครับ แต่มื้อผมสิถ่าย ผมสิเว้า เอฟซีผมมีไผแน่สู่ฟังอยู่ดอก แต่จำได้แน่บ่ได้แน่ล่ะ 200-300 คนหนึ่งดอกหว่า มื้อใดว่างๆ ตาแก้วสิมา ขานชื่อนะ ให้พี่น้องรู้จักอยู่ดอก ฝนตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อ ฝั่งทางอเมริกา ฝั่งทางออสเตรเลียเป็นจั่งใดน้อ พี่น้องฝั่งทางนั้นก็คิดฮอดอยู่เด้อครับ ตาแก้วก็ไปไสบ่ได้ดอก ไปเที่ยวไสบ่ได้ดอก นั่นล่ะ ฝนเซาจักหน่อยตาแก้วสิ มื้อใดว่างๆ ตาแก้วสิพาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้อยู่ดอก บ้านตาแก้วก็อยู่ทางพี้ล่ะ อยู่ทางอำเภอธาตุพนมนี่ล่ะ จังหวัดนครพนม เขตติดต่ออำเภอหว้านใหญ่พี้ล่ะ เดี๋ยวผมสิพาไปเที่ยวแก่งกระเบาอยู่หว้านใหญ่อยู่ดอกจักมื้อ ไปเที่ยวไอ้วัดมโนรมอยู่มุกดาหาร อยู่ภูผาเทิบอยู่ ไปไหว้พระธาตุพนม อย่าฟ้าวเบื่อพี่น้อง เอ้ย พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อผมเด้อครับ คิดฮอดตาแก้วก็คือว่านั่นล่ะ ตาแก้วก็เว้าบ่เป็นเนาะ จั่งซี้ล่ะตาแก้วก็ดี ตามภาษา ตามภาษาผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าเอาหลาน จักสิเฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้ทำงานอิหยังล่ะ <laughs> ชาวไร่ชาวนาล่ะ ชาวป่ายางล่ะ กรีดยางตาแก้ว เฒ่าสิตายได้กรีดยาง อายุก็สิ 60 แล้วล่ะ ใกล้ล่ะ 58 59 แล้วล่ะ ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เข้าเบิ่งเข้าชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตาแก้วแหน่เด้อ คิดฮอดตาแก้วก็ดี มาหาตาแก้ว ตาแก้วสิไปเล่นนำเบิดคู่คนล่ะครับ ไปช้าแน่เนาะ บ่ว่ากัน เป็นหยังที่จั่งว่าไปช้า คันพี่น้องมาหาผมปั๊บ ผมไปหาพี่น้องปั๊บ มันก็บ่แม่นแนวเนาะ พี่น้องมาหาผมอีกจัก 2-3 มื้อ ผมจั่งสิไปหาพี่น้องนะ เท่านี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ